สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ นี่นะคะแห่ได้ แล้วนะคะนี่ บ้าน บ้านใหญ่นะคะ ไม่เคย ไม่เคยเห็นช้างนะคะ นี่ดีใจมากนะคะ ช้างไม้แห่นะคะ ช้างไม้แห่ สามเชือกนะคะนี่ ต้นกฐินเยอะมากนะคะ ต้นกฐินแต่ละ แต่ละบ้านนะคะ แต่ละครอบครัว เงินโปรยทานก็เยอะนะคะ เงินโปรยทาน ดูแม่แม่แต่ละทุกคนนะคะ เสียงกรี๊ดกราดกรี๊ดกราด ยังกับเป็นสาว ไม่ไง
ไม่โดนทะเลาะทาง น้องไม่ได้ มอง
นี่นะคะบนยังไม่สุดนะคะ
ไปลง
นี่นะคะในข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็ยาวนู่นนะคะ ถึงหน้าประตูแล้วนะคะ
ว่าพี่คงจะตรงนี้และจะที่เป็นไง จะจนสม
ดูนะคะ น้องต้อยหมวกแดงนะคะ เลิศรักนะคะ สายอย่างเดียวนะคะ สายอย่างเดียว เห็นแต่ผ้าแดงๆนะคะ เต้นตั้งแต่ดนตรีนะคะ ตั้งแต่เริ่มแห่ขบวนนะคะ น้องยังไม่หยุดเต้นนะคะเนี่ย เพิ่นว่าดนตรีบ่หาวค่ะ ไม่ใช่แล้วว่าดนตรีบ่หาว แต่ยังตึ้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 งระบาดขณะนี้ ดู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 นะคะ ดูดูมือน้อยๆของเจ้าเลิศนะคะนั่น รถไฟมาไม่ได้ยินนะคะ เสียงอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เต้นอย่างเดียว
และเศรษฐีเป็นไงทะลอกทะชมจนสมฤทัยทะลอกทะลอกร้อยแม่พวงมาลายจะโอ่งเอ้ยสงสาร กลับมาที่ผู้คนดี รักที่นี้ต่อ
โทษค่ะ
ที่ยังรักเด็ก ลูกคนหัวที่ไม่มีพ่อที่ต้องบอกรัก
ต้นกฐิน โปรยทานตั้งแต่ขบวนเริ่มนะคะยังไม่หมดนะคะเงินโปรยทาน แห่เสร็จเราก็กลับเลยนะคะแห่เสร็จพวกหนูก็กลับเลยนะคะพ่อทองก็จะเดินทางต่อไปที่ ร้อยเอ็ดนะคะพ่อทอง พี่กับน้องเอาอย่างเดียวเลยไม่ยอมหยุดเลยนะคะนี่
อย่าเอาเมียมันเลยงานนี้อย่าเอาเมียมันเลยตัวเพื่อนมันเยอะเมียเพื่อนมันเยอะจะตัว ใช่จะไม่เอา ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มี
นี่นะคะเข้าหน้าวัดแล้วนะคะนี่ ทางก็แคบ ดนตรีก็อยู่ไกล โอ้ดนตรีถาไล่ลอยไล่ลอยโอ้ไล่ไล่ลองเพลงนี้ค่ะคุณ เครื่องเสียงอยู่ไกลค่ะ เครื่องเสียงอยู่ไกลนะคะเครื่องเสียงอยู่ไกล ยายต้องร้องเพลงเอาเองนะคะ ก็ตั้งเป็นยายสวยเลยค่ะนี่ โอ้ เด็กน้อยหลายค่ะโอ้ ไปเหยียบเด็กน้อยค่ะนี่นี่ก็เรียนหาเรียนสิบค่ะนี่ โอ้ย ดูนะคะ แห่อ้อมโบสถ์
เราช่องสร้างมาเลยเสาดื้อเนี่ย
เราต้องอยู่ห่างๆ นี่นะคะก็แห่เสร็จแล้วนะคะนี่ เราแห่เสร็จกันแล้วนะคะนี่ แห่อ้อมโบสถ์เสร็จแล้วนะคะ
สถานที่ของเราจะรับพลังมวลชนที่พี่น้องมากันล้นหลามได้เพียงพอหรือไม่ ถ้าเข้าไปข้างในไม่หมดยังไงก็หาเก้าอี้มาเสริมด้านนอกนะครับท่านผู้นำหมู่บ้าน
เก็บภาพให้สวยนะคะเก็บภาพสวยๆนะคะเก็บภาพ
กดให้ด้วยได้ไหม
หน้า สายตาครับเรียกว่ามหาศาลนี่นะครับเขาเรียกว่า
เราก็จะกลับบ้านนะคะเราแห่เสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักและรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
จะได้ตั้ง กองกฐินนะครับพี่น้องที่
เออ
ปัจจัยกฐิน
เอาละยืนรถไปยืนไปยืนไปยืนข้างนั้นแล้วไปยืนเลย
สวัสดีค่ะ
ระเบียบเรียบร้อย